แตงไทยแม่ล้างผักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หั่นผักไว้แล้ว มีกะหล่ำแครอท แล้วก็เห็ด เห็ดฟาง แล้วก็แตงกวา แล้วก็พริก เดี๋ยววันนี้แม่จะทำผัดหมูกินเนาะ ใช่
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวตักขึ้นให้เด็กก่อน แล้วก็ค่อยใส่อ่า พริก เดี๋ยวแม่ปอกกระเทียมก่อน นั่งกินระหว่างรอเหรอคะ อันนี้ถุงขยะนะลูก เนี่ยทิ้งขยะใส่ถุงนี้เลย เดี๋ยวแม่กินน้ำก่อน พี่กวางกรอกน้ำเรียบร้อยแล้วนะ กินอะไร เอลเซ่เหรอ มีอะไร เอลเซ่ยูโรฟาร์มเฮาส์นม ขนม โอเคอะกิน นั่งกินระหว่างดูแม่จะได้ไม่เบื่อนะลูกเนาะ โอเค เดี๋ยวแม่ไปดูพี่ต่อ นี่ส่วนพี่ต่อก็ล้างจาน จะเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ล้างให้สะอาด
เสร็จละ
อืมโอ๊ยระวังระวังระวัง ล้างใหม่เลยนะ เก่งมาก หน้าที่ลูกผู้ชาย พี่กวากรอกน้ำพี่ต่อล้างจาน ส่วนน้องไทยป่วนไปวันๆบ๊ายบายสิไม่ใช่ยิ้มหวานเดี๋ยว ยิ้มหวาน <laughs> ล้างหมูเสร็จแล้วแม่ก็จะเอาหมูมาหั่นนะคะ แกะแกะกระเทียมเสร็จแล้วเหลือตำ เฮ้ยระวังมันหกนะนะแตงกวาทำอย่างนั้นน่ะ หกมาแม่กวาดนะทำไมทำอย่างนั้นน่ะไหนน้องไทยขอกินหน่อยดิ ขอกินหน่อยได้ปะ แม่ขอกินหน่อยได้ปะ อ่ะขอกินหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ อืม แม่หั่นหมูละ นี่แม่หั่นหมูเสร็จแล้ว อันนี้เหลือไว้เผื่อพ่อมึงจะเอาไปทำอะไร กินหมดแล้วเหรอลูกขนม ไทย
เหลืออีกห่อหนึ่งค่ะ
ในมั่มนมโชว์ดิ เออ อิ่มแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออ อิ่มแล้วก็วางไว้ ไม่ต้องกินให้มันหมดก็ได้ โอเค เดี๋ยวแม่ เริ่ม ทำแล้ว หนูอุ้มน้องได้เลยเหรอลูก ล้างมือแล้วใช่ไหม อ่ะปะไปดูคลิปรอปะ <coughs> เปิดทีวีนะลูกไม่เล่นในโทรศัพท์นะ แม่ก็ หมักหมูนะคะ หมักหมูใส่น้ำปลาใส่ซอสหอยใส่รสดีนะคะ ตามชอบนะคะ แล้วก็ มืออันนี้แม่ล้างสะอาดแล้วนะ แล้วแม่ก็จะบี้ บี้ บี้ บี้ให้เข้ากันนะคะ เครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อจะได้แบบว่า อร่อยอร่อย ถ้าหมักข้ามคืนจะดีมากเลย แต่พ่อเพิ่งซื้อหมูมาเมื่อเช้า ถึงซื้อมาเมื่อคืนก็ไม่ทำหรอกเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> พูดทำไมวะ โอเค ตำกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ แม่ตำให้ละเอียดเลยเพราะว่าเด็กๆจะได้ไม่รู้สึกว่ามีกระเทียม แล้วก็ตำพริกด้วย เดี๋ยวตักให้เด็กก่อนค่อยใส่พริก พริกอันนี้เอาไว้แต่งใส่โรยหน้า แม่ชอบกินเผ็ด ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใครชอบก็ใส่ แม่ตั้งแก๊สเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เติมน้ำมัน แม่งใส่น้ำมันเยอะเพราะว่า เราไม่แบบ อยากให้ร่างกายรับน้ำมันเยอะเกินไปนะค่ะ ก็ใส่กระเทียมตามสเต็ป หมูจะได้ไม่คาวนะคะ โอ้ย ก็คือถือกล้องมือหนึ่งทำมือหนึ่งไม่ถนัด ไม่ถนัดตามเคย เทหมูที่หมักไว้อึ๊บ ไม่ถนัดเป็นอย่างมาก ต้องวางกล้องแล้วแหละค่ะ <laughs> มีความพยายามมากดี ผัดหมูให้สุก หอมกระเทียมมาก ผัดหมูให้เข้ากับกระเทียม อันนี้กระทะยายทวดนะคะ กระทะบ้านยาย ก็ ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วง สีก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> วางกล้องแล้ว เดี๋ยวไปหยิบผักมาใส่ รอหมูสุกแล้วก็เดี๋ยวเอาผักลงไปใส่นะคะ เอาผักใส่กัน จะหกไหมคะ จะหกไหมคะบี อืม ก็ แครอทลูกชอบกินนะคะ โรยไปเลย แล้วดูความเดินหยิบไปเดินหยิบมา โอ๊ยหนอ ใส่เยอะๆเลยแครอทเพราะว่า ลูกชอบกิน อันนี้ก็ใส่ไปอีกเดี๋ยวมันก็ละลายแล้วเดี๋ยวมันก็เหนียว ล้น เราก็ขาดไม่ได้ของที่ชอบมากๆ อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะโอ๊ยหล่น เป็นไงความสามารถพิเศษ ถ่ายไปด้วยทำไปด้วย หมูกูจะไหม้ไหมเนี่ย แล้วพ่อก็นั่งอยู่หน้าคอมนะคะไม่มาช่วย ส่วนเด็กๆก็ ดูทีวี อ่ะ หมดอย่างเนี้ย ใส่ให้หมดเลยดีกว่าแครอทมีแครอทลูกหนึ่ง โอเค ปิดกล้องแล้วแม่ก็กวาดผักใส่หมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะคะ นี่ ต่อไปก็ มาคนผักให้สุกแล้วก็เดี๋ยวปรุง นะคะ ผักเริ่มสุกแล้วแม่ก็จะปรุงนะคะพ่อถือกล้องให้หน่อยเออนี่จะตัวเรียกมาถือเนี่ยเพราะไม่ถนัดนะ อ่ะแม่ก็จะปรุงรสนะที่จริงแม่หมักหมูไปแล้วแหละใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าจะได้กลมกล่อมได้รสชาตินี่ใส่อีกเพราะว่าเอาที่เด็ด แล้วก็ รสดีรสดีก็คือแบบแข็งติดนี่มันเลยโดนอากาศโอ้ my god แข็งมากรสดีก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าเราหมักหมูไปแล้ว ต่อไปก็ซอสฝาเขียวมันก็ไม่ถือดีๆอะขนาดเราถือแบบนั้น
ง่ายกว่า
เหรอ ฝาเขียวใส่ไปเลยนะ โอเคโอเค ต่อไปซอสหอย ซึ่งจะหมดแล้ว และก็หมดเออเดี๋ยวมันเหมือนจะมีอีกขวดนึง
นี่เยอะเราว่านะ
เดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกก็ไปหาน้ำเปล่าเติมให้หน่อยนะ เพิ่มสีสัน โอเคแล้วก็เติมน้ำเติมน้ำสดแล้ว
โคตรเยอะเลย
นะ
เยอะโคตร
แล้วก็ มันไม่เยอะหรอกเพราะว่าผักมันเยอะแล้วก็น้ำด้วยไง เดี๋ยวมันจืดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะตักใส่จานให้เด็กๆก่อน แล้วก็ค่อยลงพริกนะคะก็ตักใส่จานให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะดูควันดิ ร้อนมาก ขอวางก่อนแล้วไม่ไหวแล้วร้อนทำการโรยหน้าด้วยพริกนะคะไม่สับละเอียดนะคะแม่ตั้งใจ สับให้มันแบบว่าเป็นแบบชิ้นๆแบบนี้เพื่อที่แบบว่าจะได้มาโรยหน้าแบบว่า สวยงามนะคะ <laughs> แล้วก็เผ็ดด้วย โอเค เดี๋ยว คนอีกนิดนึง ให้พริกมันเข้าไปเผ็ดๆแล้วก็ ไปกิน กัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผัดหมูฝีมือแม่จ๋านะคะเดี๋ยวก็ ยกไปกินกันนะคะผัดหมูใส่ผัก โอเค ปะ หิวเข่าตักกินแล้วใช่ไหมลูก โอเคแตงกวาจานหนูอยู่นี่ลูกหนูมาทำอะไรตรงนี้ไม่ถนัดเหรอ อ่ะ อ่ะแม่หันให้มันถนัด มากินแม่หิว
ตอนที่ว่าอะไรเด็ก
เอาแม่ว่าแม่หยิบมาครบคนนะ
พ่ออันนี้เออไม่ได้นะพ่อไปต่อมาชิมเฉยๆ
อืมเพราะว่าพี่ต่อกินข้าวแล้วกินข้าวมาจากวัดกับยายทวดพี่ต่อวันนี้เขาไปวัดกับยายทวดวันนี้พี่ต่อตื่นใส่บาตรพี่กวาตื่นใส่บาตรใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เออแล้วพี่ต่อก็ไปวัดกับยายทวดแต่แตงกวาไม่ได้ไป
เพราะว่ารถเยอะ
อ่ะตักให้คุณชาย พี่ต่อชิมแล้วเป็นไงไหนมาชิมให้แม่ดูสิ
อร่อยมากเลยครับแม่
จริงนะไหนชิมใหม่เมื่อกี้แม่ถ่ายไม่ทันหูแตงไทยกินแครอทโหไอ้แตงไทยมันชอบกินแครอทเว้ยวันนี้แม่ตักแครอทให้ ของเด็กอยู่ในจานนะลูก มีผักด้วยแตงกวาฝึกกินมีเห็ดมีหมู
เก็บไว้กินตอน
ไหนพี่ต่อลองชิมให้แม่ ชื่นใจสิอ่ะกวาแม่ตักผักให้ด้วยฝึกกิน แล้วก็น้ำซุปด้วย
อร่อยนะเนี่ย
อ่ะพี่ต่อลอง หูไอ้ไทยดูดิไอ้ไทยกินแครอท
ใกล้ๆ
ดูนี่แม่กิน
พี่ก็ชอบนะคนไทย
อืมอร่อย อร่อยไหมพ่อ
อืม
อร่อยมากเลย
อร่อย อร่อยมากเลย เดี๋ยวพี่ต่อตอนเที่ยงค่อยตักกินนะ
ครับ
อืม มันร้อน อร่อยไหมกว่า แม่หิวข้าวตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ
นี่ชิมจนเหลือเท่านี้เลย
เออ เอาหนูชิมนะใช่ไหม
อร่อย ใช่ครับ
อันนี้ช้อนแม่
อร่อย
อืมให้ชิม
ขอบคุณครับ
อ่ะชิม มีแตงกวาด้วยเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
แตงกวาอร่อยไหม
อ่ะ
ผู้หญิงเก่งหลังบ้านไหมน้องต้น
กางเกงได้ครับ
ใช่
เดี๋ยวอาบน้ำเลย หิวข้าวมากอ่ะ หิวตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนไม่ได้กินข้าว เมื่อคืนนั่งกินแบบว่า นั่งกินกลับเล่น นั่งกินซุปบักมี่เล่น
ผักก็ไม่มีรสชาติแล้วนะ
ผักไม่มีรสชาติแล้วเพราะว่าแม่แบบว่า ผัดจนมันแบบไอ้นี่แล้ว ใส่เครื่องปรุงจนมันไม่มีรสชาติแล้ว หนูกินผักได้ด้วยเหรอแตงกวา อืมเก่ง กินแล้วลูก
พี่ต่อแก้วน้ำหลังบ้านมาให้ลูกด้วยลูกที่แม่กินน้ำมาอยู่บนโต๊ะอ่ะ
อืมแม่ถือมาสองถาดเลยไงก็เลยไม่มีมือถือมือนี้มือหนึ่งมือนี้มือหนึ่ง หิวข้าวมากอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่หิวข้าว เมื่อคืนพ่อบอกว่าให้พ่อขับไปเซเว่นซื้อ ของกินใช่ไหมแม่บอกว่าไม่ อันตรายมันดึกแล้ว กินให้หมดนะลูก
แม่สั่งพวงกุญแจล็อกไปแล้ว
อืมอ่ะกินข้าวให้หมด
ท
แต่ไอ้กวากับไอ้ไทยมันกินขนมปังรองท้องไปตอนที่รอทำกับข้าว แต่พี่ต่อกับทวดกินแล้ว
ได้เลยเปิด
อืม
เปิด เลย
อืมเอาแล้ว เป็นไงเมียทำอร่อยกว่าซื้ออีกเนาะ
อืม
กินข้าวร้อนๆหมูที่เหลือเดี๋ยวตอนเย็นเธอทำผัดกะเพราเนาะ
อืม
อืมระวังหกนะลูกใช้มือเลยใช้มือเออ
อืมเป็นชาหนูยังไม่ได้กินไข่เจียวเลยนะพ่อไข่ดาว
เออตอนนี้ให้
กวากินข้าวให้หมดเดี๋ยวแม่ให้พ่อทำให้ตอนเที่ยง
หยิบแก้วน้ำให้หน่อยลูกอยู่โต๊ะกับข้าวหลังบ้าน
ได้ค่ะ
ต้องให้มาแต่งกิน มา
อืม
เออเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว
หืมพ่อหมดแล้วพ่อตักข้าวเยอะเหรอหรือตักข้าวน้อย
ปานกลาง
กิน
เดี๋ยวตอนเที่ยงหนูหิวหนูก็ตักข้าวกินนะลูกพี่ต่อ
ยำยำ
ขอหนังยางสักหนึ่งพี่หน่อยเดี๋ยวมันกางเกงให้น้องหนังยาง
หนังยาง
หิวมาก
แบบ
ยังไงกินข้าวลูกเอาข้าวอีกไหม แม่ตักข้าวให้เองนิดเดียวเพราะว่าเองกินขนมปังไปแล้ว
ผัก
กินเอลเซ่กะอะไรนะยูโร
แล้วก็ขนมปัง
แม่ก็เลยคิดว่าเองน่าจะ อิ่มน่าจะกินแบบว่า ได้ไม่เยอะเพราะว่ากินขนมไป แล้วก็ขนมปังทิวลี่อีกสองห่อที่พ่อซื้อมาก็ อะไรอีก
อื
ขนมปังไอ้แท่งๆอ่ะอีก
ม มาแล้ว
อืมผมว่า
พ่อมึงกินแบบรีบๆนะเขารีบไปเล่นเกมเขาคาเกมอยู่ ไม่กินไม่ได้เดี๋ยว
เล่นเกมปืน
เดี๋ยวเมียด่าเพราะเมียทำ ตังไทยเอาข้าวอีกไหมลูก เอาข้าวอีกไหมพี่ต่อมาตักข้าวให้น้องหน่อย กวางกินให้หมดแล้วลูก
ตักข้าวถ้วยสองใช่ไหมตังไทย
อืม ไม่ต้องตักให้น้องเยอะนะ พี่กวางฝึกกินแครอทด้วย อืม เห็นไหมน้องกินได้อ่ะ ใช่ เนี่ยเห็ด
คำที่สองหนูก็กินแครอท
จริงเหรอหนูกินแครอทไหนกินโชว์สิ
เหยียบแครอทด้วยนะ
อืมอยากกินแครอทโชว์กับข้าวด้วย
หนูด้วย
หมูด้วยอ่ะ
ผักด้วย
ผักด้วย เฮ้ย นี่มันแตงกวาตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ย อ่ะแม่ตักให้มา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 
เอา
กินผักด้วยนะลูก
โอ้แตงกวากินเก่งมาก
แม่ทำเมนูผัดหมูใส่ผักเพื่ออยากให้เด็กฝึกกินผักนะลูกกินผักเยอะๆทวดชิมไหม
อะไรใครเนี่ย
ผัดหมู
อะไรใคร
ทำเพื่อ ทวดได้ปลามา ปลา พรุ่งนี้ตื่นเช้าไปวัดนะคะเด็กๆหูแตงไทยกินผักได้ไหนแตงไทยกินผักโชว์สิอ๋ออยู่ในปากแล้วเหรอโอ้เด็กบ้าอะไรกินผักเก่งขนาดนี้เนี่ย
ยังเลย
เก่งแล้ว
รักรักเข้าเจ้าไหมลูกรักพระเจ้าไหม
<laughs> ไอ้เจ้ากลับมาแล้วโดนผูก
ฮะ
ถ้าไม่ผูกเดี๋ยวมันไปอีกใช่ไหมลูก
ทำบุญกับหลวงตานะ
ใช่ค่ะ
วันหลวงตาเป็นบุญนะวันที่สิบสี่
อืม ค่ะพรุ่งนี้ตื่นเช้าทำบุญ
ไปทำบุญ
ไปหาหลวง
หนึ่งร้อยเขาแถมอะไรบ้างเขาแถมน้ำเขาแถมอะไร
แต่พรุ่งนี้ตื่นเช้าทำบุญเนาะบุญกฐิน
แต่งตัวสวยๆนะขับขนไม่ได้กลัวนะ
อยากไปเจอหลวงตา
นะ
หาความสวยสวย
เออไปเล่นอยู่นั่นทำอะไรให้เขาเขาจ้างแม่ครัว
อืมกอดชวดอืมกอดชวด
เขามีนะวานนี่แต่แพงมากยายออกให้แม่เมื่อเลอะเลยของเขานี่เยอะกว่าเพื่อน
ว้าว
ตัววันนี้ได้สองตัว
ไม่น่าก็คือกอมหัวยิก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 
สาให้แล้วขูดออกมันมีแต่แม่เล็กๆนั่นของจังกว่า แม่ใหญ่ยังไม่มีตัวขาวๆน่ะ เยอะมากวันนี้สาอีกนะ
อืม กินไปถือไปกล้องเรียงหัวเลย ตั้งให้มากินข้าวตักกินข้าว เดี๋ยวรอกินเสร็จแล้วเดี๋ยว ถ่ายอีกทีตอนนี้พักกินก่อนหิวไม่ไหวแล้ว โอ้โหเดี๋ยวนี้แตงกวาเขากินผักโอ้โห โอ้โหกินผักได้เว้ยมันกินผักได้เว้ย กินแครอทกินผักกาดโอ้ เก่งมาก เก่งมากเลย อย่างนี้กวาก็เก่งแล้วว่าดิแม่ก็ว่ากวาไม่ได้แล้วว่าสิว่ากวาไม่กินผักเพราะว่าเดี๋ยวนี้กวากินผักได้แล้วใช่ไหม
กินถั่วฝักยาวได้แล้วด้วย
อืมแต่ต้องเป็นถั่วฝักยาวนึ่งใช่ไหม
Wow.
อืมโอเค กินให้หมดจานเลยนะ แม่ปิดกล้องแล้วบ๊ายบายดิ บาย